หลังประเทศไทยต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด-19 ทำให้ผู้ประกอบการในหลายภาคส่วนต่างได้รับผลกระทบโดยเฉพาะการสั่งปิดสถานบริการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดตามคำสั่งของศบค.แม้ก่อนหน้านี้จะมีการผ่อนคลายให้สามารถเปิดบริการได้บ้างแต่ก็ยังคงมีเงื่อนไขทั้งการจำกัดจำนวนผู้มาใช้บริการการจำกัดเวลาสภาพเศรษฐกิจโดยรวมที่หลายคนยังยอมรับว่าเป็นห้วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด แต่นับจากวันที่ 1 มิถุนายนนี้จะเป็นวันแรกที่สถานบันเทิง ผับบาร์และคาราโอเกะในพื้นที่ 31 จังหวัดทั้งพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวสีฟ้าและพื้นที่เฝ้าระวังสีเขียวจะได้กลับมาเปิดให้บริการและสามารถดื่มสุราภายในร้านได้จนถึงเวลาเที่ยงคืนตามมติของศบค.ผู้สื่อข่าวได้ลงไปสำรวจความพร้อมของสถานบันเทิงย่านถนนข้าวสารและถนนรามบุตรีรวมถึงได้พูดคุยกับผู้ค้าและผู้ประกอบการ เจ้าของร้านนั่งดื่มแฮปปี้บาร์ในถนนข้าวสารได้บอกถึงการเตรียมความพร้อมหลังรัฐบาลมีมาตรการผ่อนคลายอีกครั้งในวันที่ 1 มิถุนายนนี้โดยระบุว่าตนได้มีการเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ช่วงที่มีการผ่อนคลายในระยะแรกๆแล้วเพราะที่จริงตนมองว่าการเปิดประเทศในครั้งนี้มันช้าเกินไปไม่ทันกับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในช่วงไฮซีซั่นแต่ก็เข้าใจเพราะสถานการณ์โควิดยังคงไม่ดีขึ้นพร้อมกล่าวอีกว่าการเปิดประเทศในช่วงเวลานี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยมากกว่า 70% ส่วนคนต่างชาติจะมีสัดส่วนที่น้อยลงเพราะห้วงเวลาหลังจากสงกรานต์ถือเป็นช่วงโลซีซั่นของนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้ว ตนมองว่าก่อนหน้านี้ที่รัฐบาลมีการเปิดประเทศช่วงแรกๆก็ออกมาตรการต่างๆออกมาจนมากเกินไปนี่อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาไทยไม่มากเท่าที่ควรตนมองว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากกว่า 1 ปีขึ้นไปสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวทั้งในถนนข้าวสารและภาพรวมคงจะดีขึ้นเกือบเท่าในอดีตที่ผ่านมา ในช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดของโควิดตนต้องพยุงสถานการณ์ของร้านและลูกจ้างเอาไว้ทุกวันนี้ยังคงต้องวิ่งรับจ็อบเพิ่มถึง2งานต่อวันมองว่าเงินเพียง 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อวันนั้นมีค่ามากเหลือเกินในช่วงเวลาแบบนี้
จริงๆมันเริ่มมาตั้งนานแล้วนะไอ้ตรงความพร้อมตรงนี้นะเราก็ เริ่มตั้งแต่ ตอนที่เขาให้ขยับเปิดครั้งแรกๆอะนะตอนให้ปิดแค่3 ทุ่มอะนะ แล้วก็ทางสาธารณสุขก็มีมาตรการว่าต้อง ไปเข้าแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ ทำ free sitting ทำชาพลัดเตรียมพร้อมนะช่วงก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้านั้นแล้วนะ แล้วไอเนี้ย รัฐบาลก็มาประกาศเริ่มประกาศใหม่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ เมื่อ ที่จะถึงเนี่ยวันที่1เนี่ยนะใช่ไหมฮะ แล้วก็จริงๆแล้วแต่ละร้านนี่เขาเตรียมตัวกันมานานแล้วนะฮะเพราะจริงๆในความเป็นจริงอ่ะ เปิดประเทศอ่ะ มันช้าไปฮะ มันช้าไปเพราะว่า มันไม่ทันนะ มันเริ่มเปิดประเทศตรงคือสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยอ่ะจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องเริ่มตั้งแต่ไฮซีซั่นนะ แต่ว่าเราก็เข้าใจนะเพราะว่าโควิดอ่ะมันยังไม่จบใช่ไหมฮะ แล้วก็ เลยมารู้สึกมันช้าเกินไปฮะ แล้วก็เศรษฐกิจ มันขาดการขยับตัวครับมันขาดรู้สึกมันสายไปฮะเปิดช่วงนี้ถามว่ามีนักท่องเที่ยวไหมมีฮะแต่ปริมาณน้อยมากเพราะว่าในความเป็นจริงหลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย มันเป็น low season ของฝรั่งฮะ high season เนี่ยจะเริ่มเดือนปลายเดือนตุลาฮะ นั่นคือ ช่วงนี้ฝรั่งบ้านเขาเนี่ยอากาศ บ้านเขาจะร้อนเขาจะอุ่นเขาจะไม่ค่อยมากันนะฮะแล้วก็ถ้ารัฐบาลเขามีมาตรการเยอะเกินไปเนี่ยอย่างสมัยตอนที่เปิดแรกๆเนี่ย ต่างชาติเข้ามาเนี่ย2 อาทิตย์กักตัวจ่ายเงินเองเนี่ย ในความเป็นจริงใครไม่อยากมาหรอกฮะกักตัวแล้วต้องจ่ายตังค์เองด้วยเนี่ยไม่มีใครมาเพราะว่า มันเยอะไปสำหรับเขาว่าแต่ละคนกว่าจะเก็บตังค์มาเที่ยวบ้านเราเนี่ยเขาเก็บกันเงินเป็นปีๆเหมือนกันนะเพราะว่าฝรั่ง ผมว่ามันแพงในค่าเงินนี่ ในความเป็นจริงเขาไม่มีเงินเหมือนเรานี่แหละใช่ไหมเพียงแต่ว่าระบบสวัสดิการเขาดีกว่าเราเยอะใช่ไหมฮะ มัน3 ปีแล้วนะครับที่ว่าถ้าลองสังเกตถ้าเกิด พี่มาใหม่ๆนะพี่จะเห็นนะว่ามันจะเหมือนป่าช้าไปแล้วเพราะว่า จากปกติผมในช่วง2 ปีที่เราจ่ายแต่ค่าเช่าอย่างเดียวนะ2 ปีกว่าจ่ายค่าเช่าอย่างเดียว ผมปั่นจักรยานนะไปตามสถานที่ท่องเที่ยวตามสีลมตามพัดพง พวกนี้ตายสนิทนะพัดพงนี่ตายสนิทไปเลยนะเป็นป่าช้าไปเลยนะ มาที่สุดท้ายในตรงนี้ดูว่ามันจะคึกคักนิดนึงคือว่าข้าวสารนี่แหละ อาจจะขยับขึ้นนิดนึงนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็นักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย 70% เนี่ยน่าจะเป็นคนไทยฮะ 30% หรือ 25% ต่างชาติ แต่ต่างชาติเขาก็อยู่แค่แป๊บๆถูกไหมฮะเขาก็ต้องไปที่อื่นโปรแกรมของเขาอะ
พี่มองว่าภาพรวม มันน่าจะคึกคักเกือบจะเหมือนในอดีตอีกนานไหมคะจะใช้เวลานานไหมจากนี้
ผมว่าถ้าตอบตามความรู้สึกนะ
ค่ะ
ผมว่าอย่างนั้นมันต้องมีปีครึ่งหรือ2 ปีอะ
จากนี้
ครับ อย่างผมเองเนี่ยผมทำร้านเล็กๆเนี่ย รถก็เข้ารีไฟแนนซ์ เงินเก็บที่เคยมีมาก็ต้องจ่ายออกไปจนหมดนะทุกคน หลายๆเจ้าของนะที่เขาทำประเภทนี้นะฮะ แทบจะเหมือนกันหมดเลยนะ ยกเว้นคนที่เขามีสายป่านที่ยาวใช่ไหมมีเงินเก็บเยอะธุรกิจเขาใหญ่เขาสามารถเดินไปได้ แต่อย่างพวกนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่า ตายสนิทฮะ ทุกวันนี้ยิ่งเปิดช้าฮะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับ เอาเราไปไว้หน้าเตาอ่ะ หน้าเมนอ่ะ
อืม
เราก็ให้สายน้ำเกลือเส้นเล็กเส้นหนึ่ง สะดุดนิดเดียวพับเข้าเตาเผา
อืม
ดับธาตุเลยอีกวันนึง นี่เรื่องจริงฮะ เรื่องจริงเป็นอย่างนี้จริงๆฮะ
พี่กุ้งหรือป้ากุ้งของเด็กๆ ผู้ค้ารถเข็นขายสินค้าอยู่ในถนนข้าวสารมานานกว่า 20 ปี เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ตนขายเสื้อผ้า แต่หลังจากมีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ตนได้รับผลกระทบอย่างมาก โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ หายไปจนหมด จึงต้องเปลี่ยนมาขายอาหารประเภททอดแทน ขายมาได้ 2 ปีกว่าแล้ว แม้การขายของกินจะมีรายได้ไม่มากเท่ากับในอดีต แต่ก็ยังพออยู่ได้ ตนหวังว่าตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไป จะมีนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ เดินทางเข้ามาในประเทศ และมาเที่ยวที่ถนนข้าวสารมากขึ้น
หน้านี้พี่กุ้งขายอะไร
ขายเสื้อผ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อก่อนรายได้เรา
ขายเสื้อผ้าก็โอเค ก็ พอได้กินได้ใช้ <laughs> ปัจจุบันไม่โอเคเลยพออยู่รอด ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีไม่ดีเหมือนขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ขายของกินมันส่วนมาก มันก็จะเป็นคนไทยเด็กเล็กนิดๆหน่อยๆแล้วก็พวกทำงานอยู่ถนนข้าวสารแค่นั้นเอง ไม่ได้อะไรมากมายเอาพออยู่รอด
อืม
เพราะว่าช่วงนี้มันก็ต้องอยู่รอดอยู่แล้วอยู่ให้รอดนะขายอะไรได้ ขอให้ขายได้อะ จะขายได้ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่วันธรรมดาก็นิ่งๆเย็นถึงเย็นบางทีก็ ถ้าจะขายให้ได้ก็คือขายให้ของหมดก็คือถึงเช้าเช้าก็จะมีประมาณตี 3ตี 4คือจะยังคือช่วงที่ว่าเขาไล่ให้ผับบาร์เลิกอย่างนี้เราก็จะได้ขายประมาณช่วงนั้นขายของกินนะแต่ขายเสื้อผ้านี่มันก็มีระยะเวลาคือเที่ยงคืนก็ไม่มีคนซื้อแล้วขอให้ดีขึ้นแล้วกันอะไรก็ช่างขอให้มาก่อน เพราะว่า ข้าวสารนี่มีทุกอย่างมาเลย <laughs> ข้าวสารนี่มีทุกอย่างจริงๆขอให้มาเถอะ
ของกินอร่อย
ของกินอร่อยด้วยที่เที่ยวที่นั่งเล่าอะไรมีทุกอย่างเสื้อผ้ามีการช้อปปิ้งมีอะไร มาดูบรรยากาศข้าวสารกัน
แม้ว่าศบค.จะมีมติให้สถานประกอบการผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวด สามารถกลับมาเปิดให้บริการได้ แต่ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ โดยสถานบริการที่เป็นร้านอาหาร มีการเล่นดนตรีสดต้องผ่านการตรวจสอบของสำนักงานสาธารณสุขและทางจังหวัด โดยแต่ละแห่งต้องได้รับมาตรฐานชาหรือ COVID Free Setting เรียบร้อย มีจุดคัดกรอง จุดบริการเจลแอลกอฮอล์ และต้องมีอากาศถ่ายเทที่สะดวก สำหรับผับบาร์ที่เป็นห้องแอร์หรือเป็นสถานที่ปิดกำหนดเอาไว้ว่าต้องมีระบบถ่ายเทได้ เปิดให้บริการได้ไม่เกินเวลา 24 นาฬิการวมถึงหลีกเลี่ยงการใช้ภาชนะร่วมกัน ต้องตรวจ ATK ให้กลุ่มผู้ให้บริการและประชาชนที่จะรับบริการ จะต้องมีการฉีดวัคซีนครบตามที่กำหนดเป็นต้น ส่วนพื้นที่ 46 จังหวัดสีเหลืองเฝ้าระวังสูง ทางศบค.ยังคงห้ามสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะเปิดให้บริการ